สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจำเรียงเส้งเข็ม บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากพยูน กศน.อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงค่ะ ซึ่งห้องสมุดประชาชนอำเภอปากพยูนได้จ้างงานคนพิการจำนวน1อัตรานะคะ ก็คือนางสาวพลอยไพลินสุวรรณชนะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพลอยไพลิน สุวรรณชนะ ปฏิบัติงานอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากพยูน กศน.อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ความพิการ พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งพนักงานบริการ บริษัทที่สนับสนุน บริษัทลีสซิ่ง ICBC ไทยจำกัดค่ะ การปฏิบัติงานของดิฉันนะคะ 1. รับหนังสือราชการในระบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. ลงทะเบียนหนังสือวารสาร 3. ทำหนังสือออนไลน์แบบสแกน QR Code เมืองลุงเมืองนักอ่าน 4. บริการทำบัตรยืมคืนหนังสือและบริการยืมคืนหนัง 5. เก็บภาพนักศึกษาและประชาชนที่มาใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอปากพยูน 6. ลงพื้นที่ส่งเสริมการอ่านและสอนการทำสายคล้องแมส ณ โรงเรียนบ้านท่าเนียน 7. ลงพื้นที่สำรวจนักศึกษาที่ไม่ประสงค์ที่จะเรียนต่อ จัดสถานที่เนื่องในวันสำคัญต่างๆ
ภารกิจของห้องสมุดประชาชนอำเภอปากพยูนนะคะ ก็จะ มีภารกิจในส่วนของการ จัดการเรียนรู้ตามอัธยาศัยแก่ประชาชนทุกช่วงวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักเรียนหรือว่าประชาชนนะคะ ซึ่งเราจะให้บริการทั้งบริเวณภายในห้องสมุดประชาชนและก็ กิจกรรมเคลื่อนที่นอกห้องสมุดประชาชนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและก็การเรียนรู้ ตลอดชีวิตนะคะ จากการได้มาปฏิบัติงานที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอปากพยูนที่ผ่านมานะคะ อยากให้คนพิการเนี่ยได้ เล่าความรู้สึกนะคะว่าตัวเองได้มีการพัฒนาตนเองและก็พัฒนางานอย่างไรบ้างคะ
ก็นะคะการพัฒนางานนะคะในช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยจะกล้าคุยกับใครนะคะ แล้วก็พอมาทำงานที่นี่คือได้พบ คนเยอะแยะนะคะแล้วก็เวลาเหมือนเวลาเขาจะมาติดต่ออะไรอะคะแล้วก็เราสามารถพูดคุยแนะนำให้เขา เข้ามาติดต่อได้ค่ะ แล้วก็นะ มีการแบ่งปันช่วยเหลือสังคมคือ เราได้ไปหมุนเวียนหนังสือ ชาวตลาดในตลาดอำเภอปากพยูนด้วยนะคะ แล้วก็ดิฉัน
คนพิการมี ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องโมเดลวันละ10 บาทอย่างไรบ้างคะ
ก็ดิฉันก็ได้เข้าร่วมโครงการโมเดลวันละ10 บาทด้วยนะคะ แล้วก็ทำมาต่อเนื่องแล้วด้วย มีความคิดเห็นว่า เราคนพิการคนหนึ่งสามารถช่วยคนพิการ คนอื่นๆได้อะค่ะ แล้วก็มีการเข้าร่วม70 วันมหัศจรรย์ของฉันด้วยนะคะ แล้วก็ได้นำมาพัฒนาตนเองในด้านการดูแลสุขภาพ เช่นการดื่มน้ำวันละ2 ลิตรนะคะ แล้วก็หลังเลิกงานจะเป็นการเล่นฮูลาฮูปค่ะ
ทราบว่าคนพิการเนี่ยได้มีการออมเงินอย่างไรบ้างคะ
มีการออมเงินนะคะ แล้วก็มีรายได้เสริมด้วยค่ะ มีการออมเงินตอนเงินเดือนออกนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนหนึ่งนำไปใช้ในครอบครัวอีกส่วนหนึ่งนำไปเก็บในธนาคารนะคะ แล้วก็อาชีพเสริมของดิฉันในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นการ เก็บน้ำยางพาราค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วขอขอบคุณบริษัท Leasing ICB ไทยจำกัดนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆ งานดีๆ ให้กับฉันและได้มีรายได้ไปใช้ในครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ